ค่ะเพื่อนๆดูสิคะฝนตกคืนเดียว รถมาไถนาแล้วมาปรับพื้นที่ตรงไหน เดี๋ยวต่ายจะพาขึ้นไปดู ขึ้นพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะบันไดเวียนค่ะ นี่ บันไดเวียนค่ะเวียนขึ้นไปค่ะ เวียนขึ้นไปดูอุ้ยนกน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ก็ไถ ไม่กี่รอบเลยนะเนี่ย อืม จะเสร็จแล้วว่ะโอ้ย ถ่ายขึ้นมาถ่ายอยู่ข้างบนนี่โอ้เขาทำสวยมากเลยนะคะ เสียงเอาหนวกหูหน่อย <laughs> หนึ่งปีผ่านไป นะคะก็ทำนาไปหลายรอบแล้ว วันนี้ฝนตกลงมาเมื่อคืนนี้ฝนตกมากเลย ฝนตกน้ำเข้าไหลเข้าบ้านเหมือนกันนะเมื่อคืนเนี้ยเพราะว่าหลังคายังไม่ดีเท่าที่ควร อืม ค่ะ ถ่ายมาให้ชมก่อนนะ วันนี้มีฟางข้าวมีต้นหญ้า รอบหน้าก็คงจะเป็น โปรยเมล็ด ข้าว นะคะเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูทุกตอนทุกตอนค่ะนี่บ้านต่ายเองนะคะ มีความสุขนี่ดูข้างบ้านดิคะ ถ้าต่ายไม่ทำอย่างนี้นะคะรู้สึกว่า อ่าตัวที่ต่ายไม่ค่อยชอบอะเยอะมากเลย ต่ายกลัวมากเลย ข้างรั้วนี่มันรกก็มันก็มาหาเพราะมันอยู่ริมนานะคะ ชาวบ้านบอกว่าต่ายไม่มาอยู่แถวนี้งูเห่าเยอะมากเลยสวัสดีนะคะ